ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสมาวิสุทธิกษัตริย์ใหม่
เออใช่ใช่
เมื่อกี้ก่อนจะอัดวิดีโอเห็นนักร้องเต้นเม็ดเล่กันโอ้โหน่ารักมาก
โอ้โหเป็น
ไอเราก็เอ๊ะในกรุงเทพแถวในกรุงเทพนักร้องขี้เลหมดเลย
เอ
ใช่
อ
มาเจอวิสุทธิกษัตริย์งง
งง
นักร้องสวยๆมารวมกันอยู่นี่หมดเลย
ผมก็ว่าอย่างนั้นเนี่ย
ผมเลยถามเจเซียมบอกเจเซียมถามจริงเหอะนักร้องร้านเจ๊ทำไมสวยๆเขาบอกหนูต้องเข้าใจนะ
อ่า
อ่า
แขกวิสุทธิกษัตริย์เนี่ยแขกระดับผู้นำ
อ๋อผู้นำประเทศ
นำนักร้องเข้าโรงแรม
นะ นำประเทศ
นักร้องจะร้องที่นี่ได้ต้องเป็นนักร้องคัดจริงๆที่อื่นคัดออกที่นี่รับหมด
คัดยังไง อ้าว
อ้าว
ทำไมอย่างนั้นอ่ะ
ที่อื่นไม่กล้าจ้างอย่างนี้ก็วันละแปดสิบที่นี่จ้างเป็นพัน
ต่อวัน
ต่อปี
ต่อน้อยจัดว่ะ
มาสายบ้างลาหยุดบ้างอะไรประเภทเนี่ย
โดนตัดเลยนะ
โดนตัดและแขกผู้เกียรติบางคนอีกนะมาจีบแล้วอุ้ยเคยเห็นแขกไหม
อืม เป็นไง
มีแขกอยู่คนจีบนักร้องอุ้ยติดมากเลยนะเจอ้นักร้องนี่สั่นเลย
โอ โอ้ยขนาดนั้นเชียว
เดี๋ยวนี้ผมพาไปเลิกเลิกได้สบายแล้ว
เลิกที่ไหนอ่ะ
วัดถ่ำกระบอก
เป็นยังไงเหรอ
โอ้อ้วกก็มีแต่ชุดนักร้องกับพวงมาลัยทั้งนั้นเลย
ว้ายไปกินที่ไหนมาอะไรเนี่ย
โอ้ไหลออกมาเลย
ดีไม่ดีติดหนักๆมีโน้ตตามมาด้วย